28นี่
แม่เจ้าโทรมาเจ้าก็ได้250 ละมื้อเช้านี่เจ้าโทรมาพ่อก็ได้
เออ โอ้ย สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ FC กับผม แสดงความดีใจกับแม่บุรีรัมย์ เข้า3ตัวโต๊ดครับ FC ครับผม เลขปีกล้วยของคุณแม่ เพิ่นนะครับได้ FC ครับผมนะก่อนที่เขาไปชมคลิป ก็ไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ แสดงความดีอกดีใจกับแม่บุรีรัมย์เข้า3ตัวโต๊ดครับ FC ครับผมนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาโค้งสุดท้ายคุณแม่ก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่โทรมาหาข่อยอีกว่าซั่นว่าข่อยก็ได้อีกว่าซั่นว่าอยู่ต้นตะเคียนโตเดียวกันอีกว่าซั่นครับ FC ครับผม เอาบัดนี้ฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผมว่า เพิ่นได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ FC ครับ หวัดดีครับแม่ครับ อาโหล เอา ได้ยินบ่ระบาดนี่ <laughs>
เออข้อยก็เจ้าโทรมาข้อยรับไปคือบ่ได้ยินเสียงเจ้า
เอาจังเอาคือว่าจังสั่น
เออมันบ่ได้ยินเสียงเจ้าก็เลยได้วางไว้สองเสียง
โอ้โซ่ไปสองเทื่อก็บ่ได้ยินทั้งสองเทื่อ
เออ
โอ
บ่ได้ยินเสียง
้
แต่ว่าเจ้าคิดเสียง
อ้าว มาแม่นคักเถอะละแม่
ข่อยบอกเจ้าแล้วเจ้าก็บ่เชื่อบอกว่ามันออกอยู่ปีกล้วยพุ่นทางมุกดาหารพุ่นโอ้ทางอันจังหวัด ยังว่าทางเขาผู้พานพุ่นแหม
โอ้
บอกสองงวดนี้แล้วเด้นี่
สองงวดนี่เห็นว่าเขาสามตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ย528 825กลับไปกลับมาผู้บางคนก็ได้ฮอด
เออ
แล้วก็มากันไว้คือ523โอ้โอ้
เออตัวนั้นข่อยกันไว้คือดอก
เออกันไว้ซื้อดอกว่าได้ที่เก่งเห็นนะ528บ่แม่
แม่น
โอ้ย
แดงใจวายอยู่
แดงแกว่าอยู่ว่าติ
เออที่แรกข่อยไปซื้อแล้วมื้อเช้าข่อยไปขึ้นเขา
อ้าวแม่ยังไงคือเป็นจังซั่น
ของจักข่อยคิดจังไดหรอกมันหักสิบ่ได้
โอ้ คือว่าไป
แต่ว่าข่อยซื้ออยู่สองโตก็ซื้อ50 บาท52ก็ซื้อไว้เลขข่อยเอง
โอ้ยยินดียินดี
ข่อยเห็นต้นตะเคียนนี่คันข่อยว่าเจ้าเพียงบ่โทรมาข่อยเลยบ่อยากโทรข่อยเมื่อยนำมื้อเช้าก็บ่มีแรงนำ
โอ
อัน้ มื้อเช้านี่มื้อวานนี่ข่อยเห็นอยู่ต้นตะเคียน250ถือทั้งล่างทั้งบน
โอ้
ข่อยซื้ออยู่
มื้อเช้าเห็น
250ข่อยซื้ออัน50คูณ50บ่ได้
โอ
มันอ้อกล่างกับบนเนาะ
เออแม่นอยู่แต่ว่าสองตัวแม่ได้อยู่25 อืม
อัน52นี่ข้อยซื้อ50 บาทซื้อ50 บาทนั่นล่ะที่แรกซื้อ 100คูณ100ไปขึ้น
โอ้ เออ โอ้
บ่มีเงินใช้เนาะก็มันบ่มีเงิน้
โอ ยเนาะแม่เนาะเออเนี่ยเป็นจังบุญคือว่าไอเรียนเนาะบุญมีแต่กำบังแม่นอีนี้แล้วประกันแม่บอกปานนี้ก็ยังว่าพ่อไหว
แม่
ก็ซื้อตั้งแต่เลขพ่อไหวฝันเด้อก็ยังว่าอยู่
แต่ว่างวดว่าหันเขาก็ฝันได้ 42
ฮะ
เอองวดว่าหันเขายังฝันได้42แดงยังคือบอกเจ้าเจ้ายังบ่ซื้อเนาะ
เออ
ข้อยก็ไปซื้อตั้ง42บัด24มันออก24บ่ละฟังเพิ่น
มัน <laughs> งวดที่แล้วนี่ก็ ซื้อตัวบ่ตัวกลับตัวถือบ่ซื้อตัวมันบ่ถือ
เออ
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 ซื้อเลขบ่กลับว่าติ
แต่ว่าก็ฝันได้42ก็ซื้อ42เลยนะแบบมันออก24บัดนี้
อืม เอาแม่
ก็เลยฟัง
อันเลขอยู่ปีกล้วยนี่แม่เห็นอยู่อันทั้งผู้พานนี่ผู้พานจังหวัดใดแม่
โอ้ผมบ่ฮู้ว่ามันอยู่จังหวัดใดแล้วว่าทางภูพานเนาะบ่ฮู้ว่ามันอยู่จังห้วัดใด
โอ บ่ฮู้ว่ามันขึ้นจังหวัดใดบัดนี้
เออ
อยู่แถวสกลเฮาบอกผู้พานสกลนี่บ่คือจังได
เขาก็ สิแม่นทางนั้นล่ะ
โอ
มัน้เขาทายมาให้เบิ่งแหม
โอ
ข่อยแค่คนกว่าลากกันมาจากกันเขาซื้อโอ้ถือเดี๋ยว
้ โอ้คนคือสิถือหลายเนาะแม่เนาะอืม
เอออันนั้น250นี่ก็แค่เขาเบิ่งจน
อืม
เจ้าก็บ่โทรมาเจ้าโทรมาเจ้าถือทั้งล่างทั้งบนแล้วนำข่อยมื้อเช้านี่
เออเออมันคือเก่าล่ะแม่บุญมี
เพราะว่า พ่อใหญ่สวัยเล่าบ่อยากสนใจเลขข่อยข่อยก็เลย
บ่แม่นบ่สนใจได้แม่คือมือสุดท้ายปุ๊บนี่
ว่าโทรมา
มาไล่สดอยู่พี่อยู่ทั้งอันน้องการเพราะว่าของน้องการเพิ่นก็เข้า250คือกัน
เออ
ก็เลยมาไล่สดอยู่พี่เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ก็ได้ก็
ยามมื้อเช้าอะนะได้บ่ได้ลืมคิดพ่อว่าแม่ก็ให้คือกันว่า528นี่
แม่เจ้าโทรมาเจ้าก็ได้250 ล่ะมื้อเช้านี่เจ้าโทรมาเพราะว่าก็ได้ตัวนี้
เออ โอ้ย ตาได้ตัวนี้มันก็จังเลยแม่เอ้ยตัว3ตัวนี่258เนี่ย มันจังอยู่แล้วแม่เออ
อ่า เออหมู่เขาสิซื้อหลายแต่ว่าข่อยแค่ให้เป็นร้อยๆพันๆ
เออ เออ โอ
ผู้ใด้สิโอ้ยส่งมาให้ข่อยเฮ็ดบุญแหน่เด้อข่อยเสียใจ
เออเออกันผู้ใดมีโชคมีหมานอย่าลืมขึ้นฮอดแม่บุรีรัมย์นะครับเด้อ
เออ
FC ครับผม
เออแม่สมจิตบ่ท้องเด้อ <laughs> อย่าลืมเด้อ
ครับ แม่สมจิต แม่สมจิต บุรีรัมย์ครับผู้ใดมีโชคมีหมานกับคุณแม่ก็ให้ว่า อย่าลืมขึ้นฮอดขึ้นถึงคุณแม่เนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นว่าอยากได้เงินไปซื้อของใส่บาตรยามมื้อเช้านี่ละว่าซั่น
เออข่อย
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนะครับเนาะเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่แม่
แม่น เออ เขาไปวัด
อยู่ผู้เดียวเลี้ยงหลานบ่
แม่น
อยู่ผู้เดียวเลี้ยงหลานครับ FC กับผม คุณแม่เพิ่นก็ให้คักให้แน่งวดที่แล้วก็ได้ของเพิ่น เลขอยู่ข้อเสือเพิ่นเบอร์24เออ
เออ
เออ
ต้องไปซื้อมาบอกไปซื้อเขาก็ว่าซื้อเขาย่านเขาซื้อนี่ข่อยบอกคนเฮียนไปใส่เขาซื้อหลายอยู่ดอกเขาซื้อได้หลายอยู่
เออหลานไปนุ่งเสื้อ โอ้ คนบ้านไกล
ก็บอกว่าให้ซื้อหลายๆเด้อข่อยมีเงินก็ซื้อแม่ง5,000คูณ5,000เลยเหรอพ่อใหญ่สวัยข่อยบ่มีเงินซื้อของใจใหญ่หยังเลยข่อยเกิดมีเงินข่อยซื้อหลายข่อยบ่มีเงิน
โอ้เออ เออ เออ เออ
มันก็ซื้อเลขหนักที่หยังนี่ก็
เออ
ขนาดแรกข่อยซื้อ395นั่นก็ฝันว่าอันเจ้ามามักข่อย
เออ
ป้าผู้ฝันว่าพอสวัยมามักแล้วก็ขึ้นแสงงางไปนั่นภูเขามีแสงทอขึ้นเจ็ดสีงามงาม
เออ
ตัวนั้นข่อยซื้อ200คูณ200
โอ้ ได้หนักๆเลยเป็นงวดเป็นแสนกว่าน่ะ
ได้ แส แม่นหลัวไปเบิด
อืม เออ
จะฟังอะไรใส่
เออครับผม
หลัวไปเบิด
เอาอันนี้ก็คุณแม่จิตบุรีรัมย์เด้อครับเด้อ FC ครับผม
เออ
เพิ่นให้แนวทางมาตั้งต่องวด
ลางวดลาจ้า เดี๋ยวกองวดเดี๋ยวข่อยสามมือข่อยสิฟันได้เลขเลยให้ออกเลขออ้กเลยครับข่อยสิฟันได้เป็นปกติของข่อย
โอ โอ้อีกจัก 3-4 มื้อสิได้ต่องวดเนาะแม่เนาะ เอา FC กดรอเอาไว้ครับสำหรับแม่บุรีรัมย์ครับ
แม่น
FC เข้างวดนี้3ตัวโต๊ดครับ3ตัวโต๊ดนะครับด้วย
เออ
FC ครับผมอันนี้คือหลักฐานยืนยันของคุณแม่บุรีรัมย์นะครับเนาะมีคุณแม่
จ้ะ ก็บอกเจ้า
ของผู้เดียวเข้า 3 ตัวโต๊ด
ที่แรกว่าถ้าเจ้าซื้อได้ข่อยดีใจนำเจ้าจนเพราะว่าถ้าเจ้า
โอ้ ยว่าเป็นพ่อไว้นี่ซื้อนักแล้วบัดนี้
เพราะไงไว้นี่ได้นักเลยล่ะเพราะมีเงินซื้อกับอันพ่ออันมหาเฮง
ครับ ซื้อบัตรซื้อตะเลขจากของบัดนี้
เขาก็บอกมหาเฮงซื้อได้ล่ะมหาเฮงมันมีเงินหลาย
ครับผม เอา
เอาแค่นี้เด้อบาด
ครับ เอาเดี๋ยวแม่จะข้าวก่อนอย่าเฝ้าก่อน
เออ
อันเมื่อประมาณเมื่อไหนก็แม่ได้แม่
เอา จักสามมือสี่มือไปผลละข่อยเคยสามมือเขาจังฟันได้เลข
จัก 3-4 มื้อ ครับผม
สามมือเขาสิฟันเลย
ให้กดรอไว้เนาะแม่เนาะผู้ใดติดตามคุณของคุณแม่คิดนะ กดรอไว้ครับ FC ครับผม
ของผู้ใดเบิ่ง ของเขาล่อไว้
ถ้าได้ปุ๊บนี่คุณ
งวดที่11แล้วเนาะเขาถือว่านี่บอกว่าเขาถือเดี๋ยวเขาถือจะเสีย
โอ้11งวดแล้วบ่แม่
แต่ของไม่ถูก11งวดแล้ว
โอ
แต่ต่อ้ไปอีกงวดที่12บัดที่นี่
ครับผมเอากดรอเอาไว้สำหรับคุณแม่นะครับเนาะของแม่บุรีรัมย์เด้อครับเด้อ FC ครับผมFC ของคุณแม่นี่เขา11งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่12แล้วแม่เนาะ
งวดที่12 มันว่างวดหน้านี่ละงวดนี้มันงวดที่11
งวด ครับผมงวดหน้านี่
งวดที่12งวดสิไปเดี๋ยวก็ได้อีกเนาะ
F ครับผมอ้าวกดรอเอาไว้นะ FC ทุกท่านทุกคนครับผมเพราะว่าแม่จิตนี่ให้แม่นจริงๆครับ 11งวดแล้วครับผม
พ่ อไหว
ครับ
พ่อตะข่อยได้อันเห็นเลขอัน250อยู่ตะเคียนก็ฝันว่าเขาเนื้อมากองไว้บักใหญ่นึงฉะนั้นเจ้าโตมาหมดเจ้าได้จังเลยได้จังเลย
โอ้ยคุณแม่ก็ บ่โทรมาเตือนสติในยักหน่อยเลยได้ละเขาไล่สดลงสุดท้ายเลย
โอ้ย ข่อยโทรไปอยู่แต่เจ้าบ่รับ
เอาแม่นบอกเอาเบอร์ได้โทรมาอีกล่ะ
แต่ว่า หมู่บ้านนี่เราข่อยโทรไปเจ้าบ่รับ
บ่แม่น เอาเบอร์เก่าเบอร์ไม่โทรมามันบ่หูจักได้แม่
ว่าเจ้าญาติ บ่เบอร์อันเก่าๆนี่ละเบอร์เดียวนี่เราข่อยมีเบอร์นี้
เด้ อ๋อมันคือบ่ขึ้นชื่อแม่ซั่นดอกว่า
แล้ว
เอากดรอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผมสำหรับแม่จิตบุรีรัมย์นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า